สวัสดีเราเกมเมอร์ 3G CABAL ทุกคนนะครับ แล้วก็ผู้เล่น Cabal หื่นทุกคนที่ชมคลิปอยู่ ผมเจมส์ tester ของเซิร์ฟเวอร์ 3G CABAL ก็วันนี้ครับจัดกิจกรรมรอบพิเศษเป็นกิจกรรมลงวอให้สำหรับ ผู้เล่นภายในเซิร์ฟเป็นกิจกรรมรายอาทิตย์ครับ เวลาลงวอนั้นทั้งหมดจะใช้เวลา 30 นาทีนะครับ ยาคาสที่ได้จะได้ทั้งหมด 15 ล้าน ส่วน cash ก็ได้แค่ 500 cash เหมือนเดิม นี้ฝั่งโพตอนนี้ 22 ต่อ 26 ผมจะไปดูฝั่งคากันนะครับ โอเคเอาคนเยอะใช้ได้เลยนะ เอาแล้วผมจะดูคนยังไงล่ะลืมไปว่าเวลาวาร์ปแล้วมันจะ <coughs> มองไม่เห็นข้อมูล โอเค ตอนนี้ฝั่งโพ 21 คน ฝั่งคาเปล่า 26 คนนะครับ เขาจะเริ่มกันที่ตรงไหนดี ให้ดูเลือด การเดียนนั้นผมปรับใหม่นะครับ สำหรับผู้เล่นมาเล่นใหม่อาจจะงงว่าทำไมการเดียนตีแรงอึดจัง เพราะว่าหลายๆเซิร์ฟไม่เป็นแบบนี้ ปรับให้เข้ากับ damage ของเซิร์ฟครับ เพื่อความสมดุล ขอวิ่งเร็ว24 ต่อ 29แล้วครับ ผมประกาศเรียกคนกัน พิเศษ โอเค เรียกคนก่อน ได้มีคนเข้ามาเยอะๆเวลายังนำอยู่ 26 ต่อ 32 ครับ ตอนนี้คนลง ไม่เยอะเท่าไหร่ยังไม่ค่อยเข้ามา ต้องได้ 30 คะแนนขึ้นนะครับ ถึงจะได้ยาคาร์ดแล้วก็ส่วนยาคาร์ดนี้ จะไม่สามารถขายได้ เพราะว่าผมจะให้เป็นผูกมัดตัวละครไปเลย เพราะว่าเป็นกิจกรรม เสริมที่นอกเหนือจากการลงวอการปัญหาการเปิดหลายจอปั๊มยาคาร์ด ผมก็เลยให้เป็นของติดตัวดีกว่า เพราะว่า เราเล่นเราก็ต้องมีตัวหลักอยู่แล้วเนาะถ้าไปเจอพวก ส่งไก่ปั๊มอย่างนี้มันก็จะ ยศเร็วแล้วก็เซิร์ฟเราก็จะ ไม่มีอะไรทำเร็วขึ้นไปอีก ซัดกันอยู่ครับ เลือด50,000ครับ 6,000แล้วจะหลับไหม ไม่หลับ ตอนนี้25 ต่อ 31เดี๋ยวผมขอประกาศเรียกคนก่อนนะครับ ผ่านไป6 นาทีแล้วฝั่งคาเบล่ายังนำอยู่ ดูครับซัดอะไรกันอยู่26 ต่อ 33โดนดอกเดียวตายเป็นบั๊กนะครับ ถ้าโชคดีก็คือเราเกิดได้ ถ้าโชคร้ายคือเราต้องปิดเกม เพราะเราจะเกิดไม่ได้ ตัวละครจะค้าง หรืออีกแบบหนึ่งก็ สมมุติว่าเราไปฆ่าคนอื่นเขาตายเงี้ย เราไปโยนเขาอะ พอเราวิ่งหนีจากตัวนั้นใช่ปะ พอไอตัวนั้นชุบเสร็จปั๊บ มันจะเห็นตัวเรายืนนิ่งอยู่ข้างๆมันอะแล้วมันก็ตีได้ ตีจนเราตายแล้วเราก็จะงงว่าตัวกูเป็นที่อะไรวะ สูตรนี้ผมทำบ่อยนะ เวลาเจอใครโยนเขาใส่หมันไส้รอมันหนีก่อน แล้วก็ชุบไปยิงมันให้ตาย โอ้โดนล็อกหมู่ มาดูความแรง FB แป๊บ2กัน ดูตอนจิ้มใส่ อันนี้เลือดบั๊กนะครับ อันนี้เป็นหลอดที่2อยู่ ดู FB แป๊บ2 FB แป๊บ2นี่เป็นอาชีพที่ เสียเปรียบนะ FB แป๊บ2ตีเข้าเท่าไหร่ 3,000 3,000 6,000 อะแรงเต็มที่แล้วแค่แบท2จับบ่อยๆไม่ได้นะ แต่นานๆครั้งโอเคอยู่ ตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตดูคะแนนหน่อยนะครับ ตอนนี้โพไซยอนนำไปแล้ว นำอยู่ 3,000 คะแนนครับ ไม่ถึง 2,800 นำอยู่แค่1ป้อมเท่านั้น กลางเพียบเลย เอ้า โอ้โห เราขาดเสียง ถึงว่ามันไม่หนุกเลยเมื่อกี้ มันไม่มีเสียง โอเค เปิดเสียงแล้ว เอาละ ผมประกาศเรียกคนก่อน จะได้มารับของกันทุกคน ใครพลาดก็จะ ยศช้ากว่าคนอื่นเขานะ ลดเสียงเลยนะครับ ดังเกิน โอเค สถานการณ์ตอนนี้ โอเซยอนยังนำอยู่ครับ ไม่มีคนดึงกาเหรอ กาใหญ่สำคัญนะ กาแอลอ่ะ กาแอลความถึกค่อนข้างเยอะเลย นี่เลือด อ๋อ แล้วก็ กลับไปอยู่ที่พาปิล่าเหมือนเดิม 3,000 3,000 3,000 3,000 เข้าดอกละ 3,000 โอ้สายแทงทั้งแทงเต็มตัวแล้วเนี่ย เท่าที่ผมดู ก็รู้เลยว่าแทงทั้งตัว
เดี๋ยวผมขออนุญาตปิด ไมค์นะครับ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศการ ลงวอกันดีกว่า เพราะว่าผม เดี๋ยวผมต้องคุยงานกับลูกค้าก่อนสักแป๊บนึงอ่ะ เดี๋ยวกลับมาคุยกันอีกทีตอน จบวอแล้วกันครับผมขอบคุณครับ